อ๋อเตะสูงครับ ชิงสี่พันบาทครับวันนี้ คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับวันนี้
เย็นเย็นบ่ครับ
โอ้ยมันกล่องแตก ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวขึ้นหนิงได้ปะ คนเยอะครับเซต เซตนี้ตกสี่พันนะครับ
เดี๋ยวโอ้ยเขาเจ้า
เตะดีมากครับ ฝั่งนู้นวัยรุ่นนะครับ มีค่อนข้างมีอายุแล้ว สู้ราคานะครับ ฝั่งนู้นไม่สู้ราคาครับ
เข้าไปเข้าไป
ยกสวย แต้มตัวได้หรอครับไอ้ ถ้าคุณนำบ่ครับ เตะได้บอกกันว่าครับว่าเตะแต้มเท่าไหร่ บอกเพิ่นได้ครับห้าเพิ่นบ่ได้ยิน บอกแล้ว ห้าข้างนอกเพิ่นไวๆ เตะแต้มสิบห้านะครับ แต้มสิบห้า แม่นครับ ครูมั่นครับครูมั่น ยกสวยครับ
ไม่รู้เองยังไงวะเนี่ย
โอ้เตียวสูงเลย สนามมีไฟนะครับสนามนี้ ค่อนข้างมันครับไม่สามารถไลฟ์สดได้เพราะไม่มีคลื่นครับ เทบ่ขามครับลูกนี้ เตรียมเก้าเจ็บ
ตีน่ะ
อ๋อยกมาตรฐานหลี โอ้เดี๋ยวลุย ตาต้องไปสู่โจ้เลยเชียร์คนเนี่ยอันนี้เตี้ยลุยยุ่งสิ ตะกัว ตะกัวไม่ได้เตี้ยลุยไหมน่ากุนไหม เปิดได้ครับยกได้
ตี
มาตรฐาน ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก บังไว้บังไว้เขายกอ่ะ ลูกออกครับลูกนี้
ไปไหม
ปานมาตรฐาน ลูกยกมาตรฐานทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าเด็กหน่อยว่าบอกครับ เออได้ยกได้ครับมีบอกแน่นอนครับ อยู่อยู่ อยู่อยู่ ครับอยู่ เรียบร้อยครับเอิ่นเพียบสนามเลยครับลูกนี้ ดังทุบ
มีแต่ยิ่งนกดกเนาะ
โอ้เตะมันเป็นใจบอกเพื่อนเถอะ เออนี่เขาจะบอกเพื่อนบอกเอา อย่างแล้ว
เตะดีครับ
มันเกี่ยวยังบอกมันเอามือดังบอกกี่เลยบอกงั้นนะ มันเอามือดังบอกกี่บอกไว้ยังไงบอกใส่
สนามเรียนนะครับ
ดันไว้ดันไว้มาแล้วมาแล้ว
ตีเลย ตีเลยตีเลยทำตรงเตะเลยน่ะ
เรียกดีทั้งหลังเนาะ
เก็บเก็บ
เอาตัวบล็อกไปไหนเมื่อกี้ ไม่ได้ใครหัวกัน
ตามไปตามไป
ตี
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บโอ้ย
เลย โดดเลยถึงเขาทั้งหลังมาเลยเดียวเลย
บอกบอกบอก บอกเนี่ยบอกเนี่ย
ตี
เดี๋ยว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 ตอนเขาโดนไป
เตะใกล้หำไป เตะใกล้หำเราเขาเขาดิ
เดี๋ยวไปหามตีโต๊ะได้จับเดียว
เตะไปแพ้เดียว เฮ้ยถือกระจับเขา เวลา
ทำไปทำไป
เอาเราไปหมดละ สวย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวแล้วทีเดียว
ดี เอาไปละ
ดี
เยี่ยมลูกเสือลูกคอขาไม่ซื้อของเห็ดผัดเลย เราซื้อ เขามันจะเก็บออกมา
ใครจะมาถึงถากหมูถาก
ผมพูดขาผ่านเสียใจเขาเหรอเป็นไร
สกอร์แต้มเจ็ดต่อสิบ โอ้โหเวอร์กันครับฝั่งนู้น
ไม่ไม่
มือเริ่มสั่นแล้วนะครับ อู้ ระวังระวัง
เตะห่างนี้เป็น
ค่อนข้างเจ็บนะครับมัน น่าจะเล็ก
เก็บอาการมาใจบ้านเนาะ
ไป
ตัวพัน
เดี๋ยวแต้ม
สิบเอ็ดเจ็ดว่าครับ
ก็เขาเสือบ
เออ
ไล่เลยก็เนี่ยก็ หัวไม่โยนโยนไหนให้กัน
เกียร์เกียร์เออ
ได้แต้มนะครับตรงนี้
เอาละเอาไว้เอาไว้เอาไว้เอาไหม
เอาอย่ามันลุกหล่นว่า
นี่เอาลายยกไว้ไม่ต้องดันไปใกล้
ดันสูงครับ
ดูรอยอีหลีแล้ว
โดนหัวว่าจะได้โดนมือมือเจ็บอยู่ เฮ้ยแต้มนะ หนึ่งแปด
เออจับฝีมือได้เฮ้า บอกไว้
ก็นั่นแหละ
หัวกันแต้มนึงกัน
ข้ามหัวดี โอ้ยออกครับ
ยาก ว่าเสียเสียเสียเกียรติมากเสียเสียทุกลูก มาเสียมาก มันไม่ได้ยังกับตัว
โอ้เตียสูง แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อแปด
เดิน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 
ก็ความเสียหลาย
สิบสองต่อแปด
เดี๋ยวแค่นี้เรื่องเงินเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องเดี๋ยวสองคนนี้
ดี
ก็เจสองคนนี้ไม่ได้เจไม่ได้เจไม่ได้
เป็นเป็นเป็นตะถือวะ เอาทางอยู่แล้วทางอยู่แล้ว
แหลมดูเป็นแหลมตัวมูนั่นแบบไปเตียมูนั่นให้เตียไปได้แต่ก็
ลูกเสือลูกเสือเสียไรครับทางนี้
เสียหลายเสียทุกลูก
เสียไรครับ
เสียเกิดมาเสียทุกลูก
ถ้ามันโยนหลังตัวเตี้ยได้เตรียมสิบกว่าเตรียมแล้วครับนี่
เฮ้ยเกือบดีป่ะ
มันบ่มีอย่างนี้แต่ก่อน
ตะกอนมีบอก ตะกอนตะกอนมีบอกนะครับโยนหลังไปตัวเตี้ยเรียนทำไปอย่างก็แล้ว
เดี๋ยวอยู่บ้านเขามันเม็ดหน่อยกว่านี้อยู่ที่เป็นหน่อยกว่านี้ก็เสียดี
ได้สิบสองแล้วครับผม
เอาลองไว้ออกละ
เอาไปน้ำไป
ดี ไปไปเนี่ยยกไปเนี่ย
เดี๋ยวผมมุม
ดี
เตียนไปก็ได้ได้หนึ่งแม่แต่ว่าเป็นตัว
เดี๋ยวเล่นเส้นไม่ห้าแบบนี้ข้างตัวเนี่ยต้อง ระเบิดนะ
เสียสองร้อยได้อยู่เสียสองพันเบา
ไปไปไปบอก
ไปน้ำไปไม่ได้ลงเลย
เอ็มอย่างละ
ผมมีเกียร์เลย
ไปไหม
เก้าต่อสิบสอง
ของว่าลา
เป็นเตรียมครับเป็นเตรียม
ได้ละสวย
ผมไม่ไหนต้องระเบิดหัวบอกเลย
เฮ้ย ออก
โอ้ย
สองเก้าดิแล้วก็แล้วก็
ฉันไม่ติดขวานออกมาเรื่องมันเจ็บไปแล้ว เอาความให้ความคือลูกเสือบ่มี บ่มีเหลี่ยมบ่มีอะไรแต่ก็ลูกเสือบ่
สิบสองเก้าครับ แต้ม
ตีตีโดนตี
ปาดลงไป เยี่ยม
ไปครับไป
เสียครับเสีย
ถือมือพนันครับ เถือเถือเถือเถียงไว้เท่าเตะเถียงอ่ะ
โอ้ยมันถึงมือแล้ว
ถือมือตัวครับดังแปะน่ะ
มาถึงครับไอ้
ว่าถึงเด็กเขาจับเอาเลยก็ถือมือนี่เนอะ
บ่แม่นไอ้
ผู้ใดขี่โกงผู้ตัวขี่โกงไม่ตะกร้อไหม
เน้นจำไว้ ไอ้ไอ้
ถามมาข้างนอกอะไรไอ้ ถามถามเพิ่นดีกว่าไอ้
ไอ้เน้นจำไป
ว่าเพิ่นอยู่ใกล้
แต่ก็มันถือมือจะมาดังแปะอยู่นี่มันแม่ตะกร้อ
จำจำไป
บ่บ่เป็นไปไว้น้องบ่ต้องมาตัวไอ้ดอก
ไอ้คือว่าเอาเอาตามข้างนอกได้บ่ให้เพิ่นตัดสิน
มันตามบ่ได้ดิไอ้
จำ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 
ว่าไปเห็นเลยครับดูแม่ว่าถือมือดังจะมาดังแตบไหม
จำจำจำ
จำจำได้
ตะกร้อไหม
ครับ
ตะกอจำเพราะว่าถ้ามีก็มีสิทธิ์เหรียญด้วยกันมันเพิ่นจับเอา
จับเอาตัวมันถือมือว่าดังแห้งไหมเนาะ
เอาจำไอ้จำบ่เป็นหยังครับ
ตะกอตะตะกอจำได้ครับ
จำไอ้บ่เป็นหยัง
จำเลยครับเพราะว่าทางโจ
กีฬาบ่จริง เดี๋ยวว่าดังเตะไปเตะภาษาเตะบิดไปมันก็ถือมือตะกร้อไหมจะไปดังแห้ง
เอาเป็นหยังครับไอ้จำเราว่าเป็นหยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จำเลย เอาสองสอง
สองต่อเก้า
เป็นยังไง
จำไม่ได้ถือตองแล้วมัน
มามา
บอขาว
น้ำมันน้ำมัน เป็นไปไปเรา ไปบ้านนี่
ไม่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 
ถ้าวังสีเด่นผมเลยได้ผมไม่ได้โกงเรื่องกันนะ
ครับครับว่าเป็นยังไง ครับ
ย่ำย่ำย่ำ
สิบต่อสิบสอง
ไม่ว่าเป็นยังครับมันพันเลยไหม
ได้จำลูกเดียวครับ
ของน้ำอยู่
ตัวคนนั้นไอ้ตะก
ดียกไปลายกตัวไปดีไป
บอกไป ครับครับ
ไอ้อั่นเพิ่นบ่เปิดไฟบ่ครับ
ลองเอา
ตัวมันก็เตะไว้ด้วยไอ้เพิ่นให้เวลา
บ่ครับ
มันบ้านของผมนี่
<laughs> โอ้โหมันมืดได้ครับนี่
นักกีฬาหมู่เพิ่นนั่น
ตีน่ะ
นักกีฬาหมู่เพิ่นเพิ่นมานั่งเบิ่งเฮาเตะ
อืมครับ
อ๋อเกมที่สิบสอง ยี่สิบห้าไปเกม
เราเราเอา ยกไปที่เก้าหลานมูตีได้อยู่
ตะกร้อเบียดกันเนี่ยครับ ยังบ่มีมาตรฐาน
ไปสวยมา
บอกเอาบอกเอา
ไป
โอ้ยบอกยากครับบอกใส่
มาดอกตัวนั่นน่ะตะกั่วเขาเล่นเตะดีจังซี่
ต้องล็อกได้เอาไป
เตะเขาคนนี้เลยเตะคนนี้ไม่มีคนนี้ คนนั้นคนนี้บ่ได้เข้าใกล้เขาเลยตะกั่ว
เราไปเราไปลาไปให้เก้าเด้อ เราไปลาเนี่ยสวยเตะเตะ
เดี๋ยว
จับ
เอาพี่เจียงแล้วอ๋อ
ตะกร้อโยนหลังได้บ่โยนจักลูก โยนได้เพียงตะกร้อไหม
ดีลายกไว้ยกไว้ว่าเป็นหยังเตะไปโลดเตะไปโลดเตะไปโลด
เฮ้ยแขนนะ
ว่ายืนมุมหมุนแล้วแท่งออกมาให้ตัวเตะเปิดดูก็ว่า
บ่ต้องเที่ยงโยน โยนเลย โยนหลังเลยเปิดยาก ตัวก่อซักที่สิตายนี่ไปเบิ่งทาง
โยนไปโยนไป พวกมันพวกมัน
อื้อมันบ่โยนบอลมันเปิดง่ายบอล แล้วก็ บอล ลุกขึ้นบอกแม่
เดี๋ยวหามันรอก่อน
บอกบอกบอกลูกเสือลูกเดียวนะ
รอไว้บักละ
เอาเสื้อไหมหน่อย
ดี ดงไว้ว่ะดงไว้ดงไว้เร็วดีเคลียร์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 เออได้ไหม
เดี๋ยว
อ่าโยนนะเสียข่อยโยน
นั่งไม่ติดแล้วครับฟาดเอง
ยืนโยนออก ไว้
สวย
อื้อ
ยังเก็บอยู่ยังเก็บอยู่
นั่นไอ้บอล
เดินแล้วเดินแล้ว สวยเฮ้ย ดี ใช้ไม่ไหวเลย
มาไหม
ตะกร้อบังกล้องครับตะกร้อบังกล้อง
เราไว้เราไว้ ดีออกละสวย เตะไปเลยเตะไปเลย
ยกขึ้นตี
เอ
เออ
อ ก่อนเตะเก่งกันดอก
ต่อขึ้น
เก่งก็กูแต่กูนี่
บอกไป
มาแล้วมันเอาขามไปเวลาตาซ่าตาซ่าไป
เฮ้ย
ออกก่อนเอา
เป็นยังกันแล้ว เอ้ยบอกไว้
โดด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 
ดี
เอายกไว้เวลายกไว้ ดี ยกไว้ไว้ เตะไปเลยเตะไปเลย
เอ๊ะเออ
แต่ก่อนมีบอกเขาถือยกหยัดไปเลยยกด้วงไว้ให้มูซื่อๆแล้วมูมูเตะได้ยก เพราะว่าจริงๆยกก็
แต้มสิบสองเท่าครับตอนนี้
ดีละ
เท่าไหม
ไม่มีบล็อก อันนั้นไม่ได้เตรียมเอาไง ตัวเสียหายไปน้องย้อนหลังไป
เอาเราไว้ว่าเป็นหยัง ว่าเตรียมเข้าแล้วก็เตรียมเข้า ดียกไว้เวลายกไว้
ยกขึ้นไปตี เออ ตีสีวะ
โอ้โหถ่ายดีไป
ยี่
มึงบอก
ชมดิ
เออ
เจ้า
ของเกียร์ได้อยู่ นั่นน่ะเขายากมาต้นตะกร้อบอล บ่ว่าเอาเนื้อเนาะเทีย มันเกมโดนเลี้ยวตะกร้อ
เยี่ยมบะดี
มันเกมโดนเลี้ยวหันโยนกูหูอยู่ หันหันโยนนั่นเกมโดนเลี้ยวมันบ่พากันโยนตะกร้อ
ดันไปครับ
บอกไว้บอกไว้บอกไว้
นั่นเตรียมเนาะอ่า บอล
ดันไปดันไป ไล่ยิงก็เท่าไร
โยนไปอีก
ยกกัน
หัวมงให้ตีน หัวมงให้ตีนนั่น ลูกเดียวเกมครับ สามเตี่ยมเกมสามเตี่ยมเลยมึง
พวกถึง
โอ้บ่ถอยออกมา
ไม่เดี๋ยวให้พอล็อกกันล็อกกันล็อกจานนี่ล็อกกัน ต้องยกเส้นนี้ยกลงมาเห็นมันเลยมูเตเลย ดีวางยกไปยกไปยกไปเลยนี่เออ
เกี่ยวดี
ขันบอกบอกขันบอกบอกถอยมาเกี่ยว
ทำท่าไปบล็อกน้องทำท่าไปบล็อก
บอกบอกเลยโดดไปเลย
อืม จบเกมไปครับผมลูกนี้เป็นฝั่งวัยรุ่นชนะไป